Amazing มากหิมะตกที่ไทยแล้วนะรู้ยัง งานนี้ถูกใจคนขี้ร้อนแน่นอนอุณหภูมิลบ
กับ
ห้า องศาที่จะทำให้ทุกคนมาหนาวสั่นไปด้วยกัน พร้อมกิจกรรมสนุกสุดฟันในงานอีกเพียบ
Zero degree Bangkok และจุดเยือกแข็งซีคอนบางแคคือเล่นใหญ่ทุกงาน ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ บรรยากาศภายในงานจำลองจุดแลนด์มาร์คต่างๆในกรุงเทพที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนตื่นตาตื่นใจมาก
มาถึงก็มาซื้อบัตรเล่นกิจกรรมที่หน้างานกันก่อนเลย คนละ เก้าสิบเก้า เท่านั้นได้เล่นกิจกรรมทั้งหมดในงาน
จะได้
ไม่ว่าจะเป็นไอซ์สไลเดอร์บ่อบอลน้ำแข็งสุดเย็นเยือกใครมีลูกมีหลานพามาเล่นจุดนี้กันยาวๆเลย
และจุดนี้กับสามล้อซิ่งนั่งสามล้อปั่นแบบสวยๆ
นั่ง
ชมเมืองรอบๆท่ามกลางหิมะโปรยปรายได้ลอดสะพานพุทธด้วยนะครับคุณแฟนผมเพลินมากถูกใจเขาเลยนางบอกอยากนั่งสักสิบ
ได้ นาง
และมาสัมผัสความหนาวเย็นกันให้ฉ่ำปอด
รอบ
กับ
โซนไฮไลท์ของงานตรงนี้ห้องเย็นที่อุณหภูมิลบ
ห้อง
ห้า องศาเข้าไปก็มาเลือกชุดกันหนาวสวยๆกันก่อนอย่าลืมแวะจุด
ก่อน และ
ice bar ด้วยเสิร์ฟเครื่องดื่มอร่อยๆให้ทุกคนฟรีคนละหนึ่งแก้วสวยๆพร้อมแล้วก็เข้าไปเก็บภาพกันได้เลย
พร้อม พร้อม
ด้านในคือเย็นสุดขั้วเลยค่ะทุกคนมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะหลายจุดเตรียมกล้องแล้วรัวชัตเตอร์กันได้เลยรอบๆงานก็มี
ได้ มี และ
market จากตลาดนัดสะพานพุทธด้วยนะคะมีทั้งเสื้อผ้าชุดกันหนาวสวยๆและของกินละลานตาเลือกชิมเลือกช็อปกันแบบจัดเต็มกันเลย
มี ให้
งานมีตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะตั้งแต่
ต้อง
สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่มร่างกายกันให้พร้อมและมาสัมผัสความหนาวแบบสุดขั้วไปด้วยกันนะ
วอร์ม และ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย